กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
ตื่นแต่ตีห้า
ช่องชะนีป่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวตายเป็นตากล้องคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ มาเป็นตากล้องให้ชะนีป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชะนีป่า เข้าครัวคือเก่าคือเดิม
เดี๋ยว
อืม ตอนนี้เจ้าของช่องเพิ่นก็จักเฮ็ดอีหยังเนาะกระมุกกระหมุมอยู่พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ล่างถ้วยหนึ่งขาวล่างถ้วยพี่น้องเอ้ยเฮากำลังสิเฮ็ดอยู่อั่นเฮ็ดกินเนาะ
อืม อืม
<coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง แสงแดดก็ยังบ่ได้มีดอก
แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นซ้ำ
แม่
<laughs> อากาศก็เป็นสิเย็นๆจักหน่อย
เย็นๆอยู่พี่น้องเอ้ยจะนี่หนาวบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นบ
เฮาก็เลย่
ถึงจะถึงสิบ่หนาวบ่หนาวกายแต่ว่าก็หนาวใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หยอกหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีมีผู้คุมอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องมายืนคุมอีก <laughs> อืม
พี่น้องมีการมาหยอกเฮาอีกเนาะ บ่าวตาพี่น้อง
อืม อากาศก็เป็น
นานๆเพิ่นมาหยอกกันเลย
สีหนาวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้มาบ้านป่าแต่สิได้สิยา แต่โดนล่ะคือว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คิดฮอดอยู่ ก็เลย
จื้อทางจื้อทางเขามาบ้านป่าอยู่บ่เนาะ
<laughs> เจออยู
บ่ตา
่
จื้ออยู่บ่ มันก็บ่จื้อทางเขามาบ้าน
เพิ่ นเพิ่นประกาศว่า อันไปมาหาสู่กันได้เฮาก็เลยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อยากมาแต่เหิงแต่ว่ามาบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จักสิเฮ็ดได้แล้วแหละ สภาพมันบ่เอื้ออำนวยเนาะ <laughs> เฮาก็บ่ได้มา จนเมื่อวานนี้เราก็ได้มา อืมบรรยากาศยามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ ท้องฟ้าก็ กำลังเหลือง ทองงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติ
แม่นอากาศท้องไร่ท้องนา
อืมมีเมฆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แดดบ่ทันได้ออก บรรยากาศยามเช้า
ตอนมันยังมาสาวปวดเนาะ
อืม
ล่างสวยล่างบัว
ชะนีป่านี่โอ้สุดยอดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ
อืม
สิบอกให้ซะบ่แม่นบ่แม่นว่าญ้องเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
<laughs> พูดเรื่องจริงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาตื่นมาเฮาก็เห็นเพิ่นเลยเด้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนหมู่เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เอาเอาลูกมาก่อนโม
อืม ก็ล้างถ้วยล้างชามเลย อันนี้คือข้าวเพิ่นนึ่งแม่นพ่อแม่พี่น้อง
กำลังขึ้นอาย
เบิ่งเบิ่งก่อน อืมใกล้สิได้แล้วเด้อ
น้องบัดนี้เฮาก็สิสวยเขาเนาะ เป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายไปหดผัก เฮาก็เลย เกือบแม่นไพ่ใหม่หมอพี่น้องเลย เสียงดังจัดจ้านเลย หามาแต่ล่างถ้วย ขาวฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนบัดขาวใหม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอยหอย
ไปไปนั่งกินนะ เออปัสนีสวยขาว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเนยพี่น้อง
อืม ใส่สามติบไปเลยเนาะ
แม่น มันจังจบสบายครอบครัวเฮามันเป็นครอบครัวใหญ่ สวยขาวนะพี่น้อง เวลากินข้าวนี่จะได้มีแบบขางขางไผ่ขางมันโลด
หนาวเนาะมันกันเนาะ
แม่น แดดฮากำลังขึ้นจักหน่อย
บ่ได้หายบ่ดังหน่อยอะ
ไข่แล้วเมื่อคืน
<laughs>
โอ้ย มีอันลูกหน้าพี่น้องเลยน้องไงจื้อ ใหญ่กว่าน้องอันเนยจักหน่อย
สามปีปลาย
สามปีไปมานอนน้ำเฮาเมื่อคืนน่ะนะ มาก็พอละบ่เมื่อ มาเอาปลาเนี่ย
<laughs>
แต่บ่เมื่อแล้วมานอนน้ำเฮา เฮาก็เลยหิวนอนน้ำพี่น้องเอ้ย แบบเพื่อนก็ไปอยากนอนเนาะเพิ่นใช้หาพ่อพ่อน้อยพ่อน้อย
อืม
สิได้ไปส่งนาง
ดีแล้วว่าหูเมือมาไก่คันกกแหละสิแจ้งแล้วว่า
อัน โอ้ยว่ะ สิมุ่งมาแรงเนี่ยบ่ดีว่ะอย่าไปส่งกลางคืนนะพี่น้องเอาลูกเพิ่นมานอนนำแบบว่ามาแล้วก็ไปอยากเมื่อน้ำพ่อติดเฮา
อืม
โอ้ยมาทางนี้แม่น้องอันเนยครัวปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สบายดีพี่น้องสิแกงแล้วให้ปลาสนีปลีอภักมาใหญ่อยู่เด้นี่
อื มเฮาก็
บ่ตายก็น้องหนักตะหลีโลก
เฮาก็หดแล้วเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ปีไปใส่แกงปลาเด้อ
อืมแกงปลาขอน้อย
อืม
ขอไปที่มันตายไปเลย
อืม
พอตายแล้ว
ชะนีป่าเจ้าของช่องก็จักไปไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาหลักช่องเขาบัดนี้
อืมไก่ไก่สิลักเอาเลยพ่อแม่พี่น้อง
ก็ช่องว่าตาย
ไก่สิลักเอาเลยเนาะแม่น้องอันเนย
แต่นี่หลักอัพแต่ช่องคนอื่นไรปะ
อื มลักเอาคืนแล้วบาดนี้
เอ้าต้องปิดแล้วน่ะน่ะ
ปิดละปิดได้สักก่อนเฮ้ยเขาจะเปิดใหม่ถ้าเราเปิดเฮ้ยมันสิบตาดเด้
อืม
มันเป็นอ่ะ
ชะนีป่าเพิ่นก็ อ่าหุงข้าวพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อืม
นี่ตัดตอนแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
ป้าโตพี่น้องแกงปลาคอที่ว่าเขาไปงมเมื่อวานนี่แหละไปหลิ่นขี้ต้มกับเด็กๆเมื่อวานม่วนม่วน
ล้างอีกก้อนบาทหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เลย
ล่างออกอีก
ว่าตายกำลังมาเห็ด เห็ดอยู่ครัวกินกับอันแม่น้องอเนยสองคนพี่น้องเลย
เพราะว่าตำหงแซ่บๆเนาะ
อืม
ว้าย ตำหูกับเด็กๆ
บ่ กินแต่คนอ่ะนะ
โอ้ยให้หมอเออหมอตอนนั้นเนาะลืมไป
เออ
เรียกหมอหัวใจประขางเลยลืม
เก็บผักมาใส่
ใส่ใส่มะขามเลยยังนี่
ยัง
ยังเลยค่ะ
เออมา เอาขามมาใส่ก่อน
ทำล้างตู้ก็มีอยู่ตัว
ทั้งล้างตู้นี่
เอามักเล่นมาใส่พ่อพอดีแล้ว ทำน่ะ
ใส่บหลายเนาะ
อืม
แล้วมันสิสมไป
ใส่สามอัน
โอ้ใส่ซ้ำหมากพี่น้องอื
เออเออ
นี่
ม คันคันอยากใส่ข่าก็มีเด้อหรือว่าหัวชิงไข่กะ
โอ้ยเฮากับมือแต่ว่าโอ้ยยังบ่ได้สบายดีพี่น้องจ้ะ
อืมว่าตายยังไม่สบายดีพี่น้องว่าสันพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าก็ขึ้นมาแต่ฮดพักกี่หัน
อืมยังไม่ได้หลีพักมาใส่แกงได้นี่
ยัง
จะน่าจะไปรี
มันบริเอา
ไม่ใช่ หัวขาอยู่ใส่เนาะ
น่ะทางหลังตัวน่ะหัวขาน่ะ
เฮ้ยทำยางเท่านี้ เฮ้ย
หัวขาทางหลัง
ยางข้างล่าง
ป้าพี่น้องเลยบาตายน่ะเขียดเมื่อเฮงนี่มาบ่จักหอดยังทางหลอกทางหลังเลยโพดโพพี่น้อง
ลงหนาลงล่างว่ามีดมีดพูด
อืม ลงหน้าลงหลังผม
มีดก็ต้องบอก
<laughs> นี่ก็ต้องบอก
ยังว่ายังถามอยู่ว่าจื่อทางบ้านอันป่าอยู่บ่วะ
ใส่หัวข่าลงไปจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แมน
เพื่อความหอม
แมนหัวสิงไข่ก็มีเด้อ อยู่สวน <laughs> หัวสิงไข่มีอยู่สวนว่าซั่นพี่น้อง
ดับกลิ่น
สาวดัง ยายจึงพลับนะ ว่านดังสองสามเถื่อ หาก็ถึก
แมน ตำแจ่วใส่เฮ้ย
เอ้าแกงปลาตำแจ่วบ่
น้ำแล้ว
อ่าฮะพี่น้องลงลงลืมลืมสั่น
ไปเอาหัวสิไคร้มาใส่ก่อน
อืมทางพีเดอร์ว่าสิงไข่น่ะทางต้นคามครับไปทาง
พี่น้อง โอ้
มาหักบ่อลายคืออยู่ทางหน้าใต้ดอก
ก็ไม่ใหญ่
อืมหน้าใต้น่ะขึ้นโคนไปแล้ว โอ้บ่าใต้เพิ่นกำลังไป เอาหัวสิงไข่พี่น้องเลย ตำหมักพริกใส่ ย่างไปทางในพวก ในสุดๆเลย
มันตายไปหรือเปล่า
ยังยังมีอยู่ น้ำโพดจังสีเอาปลาใส่พี่น้องเอ้ย
แม่
ตอนนี้น้ำยังบ่ทันได้โพดเนาะ เฮาก็สิเฮาน่ะนี่หายอะไรเห็นบ่น่ะ เพิ่นอยากเมื่อแล้วสั่นเฮาสิพาเมื่อส่งแล้วบัดนี้ โอ้เฮาสิได้ลาคลิปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีสิเมื่อส่งน้องก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปติดตามส้มพอแหละ
โดย